เป็นจั่งใดน้องล่ะสบายดีอยู่บ่คุมื้อนี้
สบายดีก็
โดย
คุยกันไปเรื่อยๆคุยกันทุกมื้อกับแม่
อืมมีกำหนดสิไปหาแม่เมื่อใดซะ
จักเพิ่นว่าสงกรานต์เพิ่นสิมาหา
โอ้สงกรานต์แม่สิมาบ่
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหา
โอ้อีกเดือนเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเดือนสิมานี่ก็แม่นแล้วเนาะ
แม่น โดย
จะว่าสิได้มาหาน้องเป้บ่มาจังเนาะเออเพิ่นเพิ่นสิมารับเอาบ่หรือว่าจั่งใด
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิมารับเอาไปเฮ็ดบัตร
อืม
อืม
ไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทย
โดย
อ๋อโตพี่น้องก็คักแล้วซะเนาะเพราะว่าหลังจากที่เฮ็ดบัตรประชาชนแล้วนี่ก็น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดงานแล้วแหละบัดนี้เนาะอยู่บ้านมันก็บ่ได้มีหยังเลยเด้เออ
โดย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะแล้วก็แฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อเมื่อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านด่านเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาอ่าอัปเดตน้องเป้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้สชมกันเนาะหลังจากเพิ่นได้เจอกับแม่ที่เป็นคนไทยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิมาถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะว่ามื้อใดเพิ่นสิได้ อ่าไปไทยพี่น้องเอ้ยได้ไปไทยหาแม่เพิ่นเนาะได้ไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยแล้วพี่น้องเอ้ยว่าไผสิไปแน่พี่น้องก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะอ่ะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีทางน้องเป้
น้องสบายดีพ่อแม่
สบายดี
เพิ่นเนาะ
พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้
สบายดี
โดย
อ <laughs> เอามื้อนี้ก็มีโอกาสผ่านมาทางนี้พอดีพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะมาลิ้นน้ำน้องเป้เพิ่นเนาะก็สิมาถามไถ่อันน่ะเรื่องแม่เพิ่นนั่นแหละเนาะเป็นจั่งใดน้องล่ะสบายดีอยู่บ่คุมื้อนี้
สบายดีก็
โดย
คุยกันไปเรื่อยๆคุยกันทุกมื้อกับแม่
อืมมีกำหนดสิไปหาแม่เมื่อใดซะ
จักเพิ่นว่าสงกรานต์เพิ่นสิมาหา
โอ้สงกรานต์แม่สิมาบ่
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหา
โอ้อีกเดือนเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเดือนสิมานี่ก็แม่นแล้วเนาะ
แม่น โดย
จะว่าสิได้มาหาน้องเป้บ่มาจังเนาะเออเพิ่นเพิ่นสิมารับเอาบ่หรือว่าจั่งใด
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิมารับเอาไปเฮ็ดบัตร
อืม
อืม
ไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทย
โดย
อ๋อโตพี่น้องก็คักแล้วซะเนาะเพราะว่าหลังจากที่เฮ็ดบัตรประชาชนแล้วนี่ก็น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดงานแล้วแหละบัดนี้เนาะอยู่บ้านมันก็บ่ได้มีหยังเลยเด้เออแม่เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังเกาะแม่เจ้าน่ะ
โดย จักเพิ่นเฮ็ดโรงงานบ่จักโรงงานหยังแหละจำบ่ได้
อืมมื้อนั้นข้อยก็ได้ยินคร่าวๆว่าเฮ็ดงานโรงงานแหละเนาะพี่น้อง
โดย
แต่ว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์บ่อิหยังประมาณนี้แหละแม่นบ่จักเนาะ
แม่น
เออเนาะพี่น้องเนาะคุยกันคุมื้อก็พอดีแหละก็คักแหละเนาะแต่ว่าน้องเป้เฮ็ดงานหยังซะคุมื้ออยู่บ้านเรา
ก่อสร้างเป็นกรรมกรไปเฮ็ดนำพ่อนำลุง
อื
อื ม
เพิ่นให้มื้อเท่าใด
บ่ได้เป็นมื้อแบบเอารับเหมาเลยหั้นนะ
โอ้เป็นรับเหมาเนาะ
โดย
ก็คือเฮ็ดจบงานจึงได้เงินนี่เนาะ
โดย
อ๋อเฮ็ดเบิดเป็นหลังก็พู้นแหละแล้วเรือนพู้นแหละเนาะ
โดย
ก็คือไปหาเฮ็ดแถวเขตใกล้เคียงนั่นบ่หรือว่าเฮ็ดอยู่แถวใด
เฮ็ดแถวบ้านเรานี่แหละ
อืม
บ่ได้ค่อยไปเฮ็ดแถวอื่นดอกส่วนหลายมีแต่เฮ็ดแถวในบ้านเรานี่แหละ
อ๋อคิดว่าออกนอกอันแบบไปหาเฮ็ดแถวต่างเมืองอิหยังหั้นน่ะบ่บ่ได้ไปเนาะรับงานแถวใกล้ๆนี้
บ่บ่ได้ไป โดย มีแต่รับงานแถวบ้านเรานี่แหละ
อืมก็คือแบบไปเฮ็ดนี่จบอันน่ะเรือนเบิดหลังพู้นล่ะจั่งได้เงินเนาะเพราะว่าเฮ็ดเหมาเด้พี่น้องเอ้ยอืมแต่ละเทื่อเพิ่นให้เท่าใดสมมุติว่าแล้วงาน
โดย ก็
และ
ในหลายเติบ หว่างสี่ห้าพันหรือเจ็ดแปดพันพู้นแหละ
อื
อ๋อ
มแต่งานน้อยงานใหญ่เนาะ
อาๆๆๆก็ดีดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
โดย
แม่น
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้เป็นอาชีพเลยพี่น้องเนาะ
ก็ พอได้ใช้
โดย
อืม
หลายมื้อบ่สมมุติว่าแล้วนี่แต่ละหลังจักมื้อแล้ว
แบบเดือนสองเดือนบางเทื่อก็สามเดือนไปนี่นะ
อ๋อแต่ละหลังเนาะ
อืม
ละหลังหนึ่งนี่รับราคาเท่าใด
โดย จักเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้รับเดะ
เรือน
เราบ่ได้เป็นผู้รับ
อ๋อ
อืม
มีแต่เราไปเป็นกรรมกรนำเพิ่น
โดย
ก็คือเจ้าเฮ็ดหยังอันหน้าหน้าที่เจ้า
พวกก่อยปูนตักหินตักทรายไปหั้นแหละ
อ๋อ
มันเป็นแล้วก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
เออไปก่อไปหยังหั้นแหละ
โดย
มันก็มีอาชีพอีกเดะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
แม่น
เฮ็ดงานก่อสร้างก็ได้เนาะ
ก็พอได้กินได้ใช้นำงานแนวนี้แหละ
อื
อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดหลายหั้นนะ
ม
ฮ้อยคำเป็นแล้วก็รับงานเองแล้วบัดนะบัดต่อ
แม่น
โดย
ไปเนาะ
แม่นๆๆ
แม่น
ก็เป็นอาชีพ
ต้องเรียนรู้หลายๆเนาะ
ก็เป็นอาชีพของตัวเองไป
แม่น
ใน
แม่น
โดย
เบื้องหน้า
อืมอนาคตถ้าเรามีเรือนมีหยังเราก็ก่อเอาเองก็ได้เนาะ
แม่น
โดย
เออบ่คือพวกอ้ายเดะมีแต่จ้างแต่สร้างเฮ็ดเรือนก็ได้เนาะพี่น้องมันมันลดค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสิหลายเดะคันแนมเฮ็ดเรือนเราเฮ็ดหยังบ่เป็นหั้นนะ
แม่น
แม่น
เนาะ
โดย
คือน้องเป้นี่ก่อเป็นบ่พวก
อัน
ก็
ก่อพวกหยังนี่
เป็นอยู่
เป็นอยู่
โดย
อืม
อืมก็พอได้เนาะ
โดย
เออๆๆๆก็พอได้ก็เบิ่งเพิ่นไปหั้นแหละเนาะบัดนี้อันเพิ่นใช้เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดตามเพิ่นเนาะ
โดย โดยบางเทื่อเราอยากเฮ็ดเราก็เออขอเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮ็ด
อื
นะ เพราะว่าเราไป
อืม
ม
เฮ็ดนำพ่อนำลุงเราไปเฮ็ดนำคนกับตัวเอง
อ๋อพ่อเจ้าก็เป็นช่างคือกัน
อ๋อแม่น
โดย
โอ้ก็คักแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอาก็คือบ่าวน้อยมีหยังสิถามน้องเพิ่นบ่เพราะว่าเจ้ายังบ่เคยมาหาน้องเพิ่น
เนาะพี่น้องบ่น้อยก็ยังบ่รู้เรื่องที่ไปที่มาเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวบ่น้อยก็จะได้สอบถามน้องเพิ่นเลยเนาะว่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดอ่าก็คือน้องนี่เป็นคนลาวเนาะแม่นบ่
โดย
อ่าพ่อพ่อเป็นคนลาวคือกันบ่
โดย
แม่แล้วเป็นคนไทย
โดย
เฮ็ดจั่งใดจั่งอ่าเพิ่นอยู่พุ่นแล้วก็เจ้าอยู่พี่เรื่องราวเป็นจั่งใดเนาะ
ก็คือว่าบ่จักนำเพิ่นแหละมันเป็นเรื่องของเพิ่นก็เราก็บ่บ่ได้ถามเพิ่นนะมีแต่รู้จักว่าเพิ่นแยกทางกันซื่อ
อืม
โดย
อืม
ๆแล้วก็พยพยายามติดต่อเพิ่นมาตลอด แต่ก็ติดต่อบ่ได้จนพวกอ้ายแหละมาติดต่อให้จั่งได้เห็น
อืม
อื
โดย
เพิ่น
อ๋อ
ม
คือน้องนี่หาติดต่อทางแม่บ่
โดยหา
ติดต่อหาแม่เนาะ
สิติดต่อทางใดก็บ่ได้จนพวกอ้ายมาติดให้จั่งได้
อืม
แรกๆก็ผู้ที่เอื้อยเอื้อยลาวหาเด้ชื่อชื่อจังได๋ล่ะลืมชื่อแล้วแหละ
เออเอื้อยต้อย
เออไอ้ต้อยเนาะเพิ่นก็
โดย
ทักไปหาทางแฟนเพจหั้นนะบ่าวน้อยเพิ่นว่า
อ๋อ
อยากอยากประกาศตามหาแม่ของน้องให้แหน่ว่าซั่นเนาะซุมเฮาก็จัดให้เลยมื้อน่ะ
อืม
<laughs> แล้วก็มีบ่าวแอนเพิ่นมาอีกรอบหนึงเด้กับบ่าวพรเด้เพิ่นมาแล้วก็พอดีอันหลังจากที่ประกาศไปมื้อหนึงสองมื้อก็พอดีว่าอันน่ะทางอ้ายใจดีแหละเนาะอยู่ฝั่งไทยแล้วเราก็อ่าไปตามให้ไปค้นหาให้ก็ได้พ้อกับแม่น้องเป้เพิ่นนี่แหละเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ามื้อมาส่งข่าวกับซุมเฮานี่แหละมาบ่าวแอนบ่าวจอนเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นอยู่ไสหาเพิ่นชื่อแนวใดเพิ่นอยู่ไส
อืมชื่อไสวเพิ่นเป็นคนศรีสะเกษแต่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการ
อืม
อ๋อโดยเนาะคือทางพ่อเพิ่นก็อยู่บ้านเนาะตอนนี้
โดย
พ่อเพิ่นชื่อแนวใดเนาะ
หมู่พ่อเพิ่นเสียแล้วบ่
หึ
แม่น
เสียบ่
โดยพ่อกับแม่เพิ่นเสียบ่นี่เพิ่นเว้า
อ๋อ คือทางพ่อเจ้าอยู่บ้านตอนนี้เนาะ
โดย
อ่าพ่อเจ้าชื่อแนวใดก็
ชื่อแอ
อืมชื่อเอเนาะพี่น้อง
แต่ว่าน้องเป้นี่ก็มีน้องเอ่อกับแม่ใหม่แล้วบ่
มีแล้วสองคน
อ๋อเพิ่นมีนะ
อืมก็คือทางพ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้ว
โดยทั้งนั้นทั้ง
อ๋อ
อ๋อ
แม่ก็มีสร้างครอบครัวใหม่แล้วทั้งนี้ก็สร้างครอบครัวใหม่ต่าง
โดย
อืมต่างคนต่างจากครอบครัวใหม่
คนต่าง
แม่นเนาะ
ก็บ่
โดยแม่น
เพราะ
มีปัญหาเนาะ
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
บ่มีหาบ่มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็
ครัวเขาใจดี
อ่าเพิ่นก็โอ๊ยบ่บ่อยากเว้าเรื่องอดีตพี่น้องเอ้ยก็อย่าเพิ่นดอกเนาะเรื่องอดีตก็ก็คือเป็นอดีตไปแล้วหั้น
แม่น
แม่น
นะพี่
โดย
คืออดีต
น้องก็น้องเพิ่นก็โฟกัสอันปัจจุบันดีกว่าเนาะน้องเป้
โดย
แม่นก็คือทาง เอฟ ซี บ่น้อยก็ยังบ่รู้เรื่องก็เลยสิสอบถามเพิ่นเนาะโดยก็สอบถามเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อืมรู้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืมรู้แล้วบัด
อ่ามาพี่น้องเอ้ยอ้าวมื้อนี้หยุดบ่ซะหยุดงานบ่หรือว่าแนวใด
โดยบ่หยุดบ่ได้ไปเฮ็ดว่าง่ายๆก็คือไปเฮ็ดไปเฮ็ดแล้วเฮ็ดหลังนี้แล้วก็ยังบ่มีงานก็เลยพากันพักผ่อนก่อนโดย
อืม หยุด พักผ่อนก่อนเนาะ
อืม
อ่า
บ่ได้ไปเฮ็ดทางใด
ต้องต้องให้คนที่จ้างบ่มาหาก่อนจั่งจั่งไปเฮ็ด
โดยมีแต่เพิ่นมาหาเออให้ไปเบิ่งงานให้แหน่ก็พวกผู้ใหญ่เพิ่นไปเบิ่งแล้วก็ตก
อืม
อ๋อ
ราคากันแล้วก็จั่งได้ไปเฮ็ด
โดย
อืม
ก็คือกันกับสร้างแถวบ้านเนาะแบบอ่าคนก็มาอ่าโทรให้ไปเบิ่งงานว่าเท่านั้นเท่านี้ให้มาตีราคาว่าเท่านั้นเท่านี้อะนะ
โดย โดย
อืม
แต่ละปีอ่าเฮ็ดแล้วจักหลังแต่ละปีนี่
ประมาณว่า
ประมาณสองสองหลังสามหลังอะไรประมาณนี้แหละ
อืมสองหลังสามหลัง เพราะว่าเรือนหลังหนึ่งก็ต้องใช้เวลาเลยพี่น้องถ้าเพิ่นเฮ็ด
แม่น
โดย
หลังใหญ่ก็โยกสร้างรายเดือนได้เนาะเพิ่นสิแล้ว
แม่นแม่น
โดย
อ่าบางบางคนเพิ่นก็รับเหมาแบบว่าจนเบิดหลังเลยนะพี่น้องจนแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าบ้านเฮาสิบอกว่าล้างตีนกันอยู่
แม่น
<laughs> นะเนาะ
โดย
บ้านเฮาสิเว้าแบบนี้พี่น้องหลังหนึ่งหรือว่าแสนกว่าหรือว่าสองแสนก็ว่ากันไปนี่เนาะ
อืม
โดย
ราคาพี่น้องเอ้ย อ๋อสูงสุดนี่อันจักแสนสมมุติว่าเขาเจ้าจ้างน้องพอรู้นำพ่ออยู่บ่พอได้เว้าอยู่บ่
แบบรวมเบิดแบบ
แม่นรวมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างสมมุติเขาเจ้าจ้างไปหั้นนะ
ประมาณบางแสนกว่าๆนี่แหละ
แสนกว่าเกือบสองแสนเนาะ
โดย โดย
อืมก็เฮ็ดอยู่แถวบ้านเฮาก็ยังขายได้พี่น้องเวลาตอนเที่ยงตอนหยังเฮาก็มากินข้าวอยู่เรือนเฮาเนาะอ่าหรือว่าสิหอบข้าวไปกินอยู่เรือนเพิ่นก็ได้เนาะบางคนเพิ่นก็สิเลี้ยงข้าวแหล้วเนาะ
แม่นบางเทื่อก็มากินอยู่บ้านบางเทื่อก็ไปกินอยู่นำเพิ่น
อ่า อื
อืม
มมันก็ไคแหน่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาเองเนาะกินข้าวในเรือนเฮาเนาะก็บ่ได้ค่อยได้ซื้อปานใดดอกเนาะ
โดยส่วนหลายแบบสิบ่ได้ค่อยเฮ็ดเป็นหลังแบบมีแต่ช่างแบบเพิ่นเฮ็ดให้ไปต่อเติมให้นะแบบขอหน้าบ้าน
อ๋อแบบงานต่อเติมแบบอืมแบบ
อืมงานต่อเติมเนาะ
โดย
เฮ็ดเฮือนไฟเฮือนหยังนี่เนาะ
โดย
อืม
อืม
แบบช่วงงานแบบเฮ็ดเรือนเป็นหลังนี่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีมีแต่ส่วนหลายมีมีแต่ค่อยต่อเติมออก
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อมีงานต่อเติมพวกก่อพวกก่อออกเนาะ
อื ม
โดย
อืม
โอ้ก็ดีได้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ขยันเนาะอ่าอยู่อยู่ในบ้านก็บ่ได้อยู่ซื่อๆหั้นน่ะเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำพ่อเพิ่นเนาะสมมุติว่าได้ไปเมืองไทยแฮ่งคักแหล้วสิมีเงินเก็บหลายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าอีกบ่โดนนะพี่น้องเอ้ยประมาณเบิดเดือนนี้เดือนสิเข้ามานี่ก็สงกรานต์แล้วแม่เพิ่นก็สิข้ามมามื้อเราสิข้ามมาก็คือแบบเอ่อมามื้อสงกรานต์เลยบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าก่อน
จักอันนี้เพิ่นยังบ่บอกเพิ่นว่าถ้าสะใภ้เพิ่นว่า
อืม
อืมแต่มาเซอร์ไพรส์
แต่
แม่สิมาเซอร์ไพรส์
เนาะ
โดย แต่เพิ่นว่าสิมาในในช่วงเทศกาล
อ๋ออืมมาบ่เด้อบ่น้อง
โดย
โดย
อืม
มามาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
ฮอดจักปีแล้วก็ที่ว่าเราบ่ได้มาเยี่ยมมันอยู่อยู่บ้านเราเราบ่ได้มาเยี่ยมมายามหั้นน่ะ
ตั้งแต่สิบกว่าปีตั้งแต่มันแยกทางกันไปตั้งแต่พู้นแหละ
สิบ สิบห้า สิบหก
โดย ประมาณนั้นแหละ
น่าสิได้เนาะ
โดย
ตอนนั้นเจ้าอายุจักปีตอนนั้น
จักจื่อบ่ได้ก็ประมาณสี่ห้าปีนี่แหละ
อ๋อ
อ่า
ปัจจุบันนี้เจ้าจักปีแล้ว
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีน้องเป้ก็เจอบ่ตอนอันอ่าตอนแม่เจ้าเมื่อบ้านน่ะตอนเจ้าอายุห้าปีหาเจอเราอยู่เนาะ
จื่อ
อ่าก็เจอแล้วพี่น้องอายุห้าปีแล้วเนาะ
ครับ
อ่าคิดว่าเพิ่นอายุประมาณปีกว่าสองปีบัดนี้ค่อนข้างสิยังยากเติบแล้วเนาะตอนนั้นเนาะคะแนนว่าอายุเพิ่นยังน้อยหั้นนะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็โอ้ห้าปีถือว่าแบบความจำก็น่าสิจำได้เบิดแล้วแหละ
โดย โดย
แม่มีความ
เนาะ
โดย
เอ
สัมพันธ์แล้วสำนี้เนาะ
อตอนแม่เมื่อก็ฮู้เบิดเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะก็คุมื้อนี่ก็คือแบบเพิ่นก็ได้ร่มกับแม่เพิ่นคุมื้อคุมื้อคุมื้อบ่เราโทรมานี่นำคุมื้อเนาะ
คุมื้อ โดย
อ่าซึ่งใจอันมื้อนั้นพี่น้องที่เอื้อยเราเว้าเนาะบ่น้ำตาก็อยากย่อยน้ำลาวหมดน่ะเนาะที่ว่าเออแม่ขอโทษเด้อนู่นนี่นั่นเราเว้าหั้นนะพี่น้องอ๋อโต
แม่น แบบอินใจแฮงเนาะแบบว่า
แม่นแบบมันกินใจแฮงพี่น้องเอ้ยเฮาก็น้ำตาจะสิร่วงนำน้องเป้มันน่ะก็คือแบบเราโทรมาน้องเป้มันก็ให้เนาะให้ใส่กันหั้นนะแม่กับลูกพี่น้อง
อืม
แต่บางเคสกับอ่าผู้ชายก็บ่บ่ให้นะ
ก็ บ่ให้เฉยๆเนาะแบบ
เออก็ก็เฉยๆหั้นนะ
แม่น
ผมก็อันเคสล่าสุดก็คือแบบเพิ่นได้เจอกันกับลูกก็ก็ธรรมดาผู้ชายเนาะผู้ชายบางคนก็โอ้ใจอ่อนก็มีได้ผู้ชายบางคนก็ได้น้ำตาตื้นก็มีเนาะ
แม่น
โดย
ก็มีหลายพี่น้องบางคนก็ใจแข็งเนาะ
ใจว่ารอแม่มาแต่เฮิงเดี๋ยวเพิ่นก็สิให้เด้
อืม แบบว่า
กันนำนำแม่เอื้อ
อืม จังได้น้องเพิ่นก็เผาเผารอคอยตลอดเนาะ
โดย
อ่า แรกๆคิดแนวใดก็จะว่าอันให้ให้เอื้อยประกาศให้แบบว่าอยากอยากเห็นเนาะ
โดยอยากเห็น
อยากเห็นอยากไปหา
โดยอยากเห็นคิดฮอดเพิ่น
อ๋อ คิดฮอดแล้วก็เลยแบบจักสิเฮ็ดวิธีใดติ
โดยก็เลยให้ทางเอื้อยเพิ่นตามหาให้
จักเราไปเจออันแฟนเพจจุมจุมเฮาแนวใดเนาะพี่น้อง ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยใน Facebook นี่ก็บ่จักเนาะ
เห็นแม่นเห็น ใน Facebook ว่าบ่าวลาวเพิ่นไปติดตามทางนั้นทางนี้โอ้
อืม อื
แล้วก็เลยเข้าไปติดตามก็เลยว่าคอมเมนต์ไป
ม คอมเมนต์ไปก็ตอบปึ๊บแล้วเนาะ <laughs> ก็ไวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเฮาก็แบบว่ามักลิ้นแล้วก็มักตอบ เอฟ ซี หั้นนะแต่ว่าแต่ละคนเพิ่นก็สิทักมาให้ตามหาญาติพี่น้องเฮาก็คอย ตามไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเนาะได้ ตามให้ทุกคนนั่นแหละเนาะว่าน้อยเนาะ
โดย
อ่าเนาะพี่น้อง
มื้อนั้นก็บ่รู้ดอกเพิ่นติดต่อให้ก็พากันไปเล่นอยู่ตะโพจนเอื้อยเพิ่นโทรบอกว่ามีคนมาหาก็เลยจั่งได้พากันลงมาแต่เล่นวันตะโพ
อ่า อืม
อืม
เพราะเมื่อเมื่อที่ข่อยมาหาน้องเป้บ่ได้ฮู้ได้พี่น้องว่าข่อยมาเซอร์ไพรส์เนาะแต่ว่าอันแรกๆเบิดเบิดหวังเลยหั้นนะแรกๆคิดว่า แต่ว่าสิสิติดต่ออันเอื้อยสวัยบ่ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าเคยแบบให้ให้อ้ายอันอยู่ฝั่งไทยแหละเพิ่นไปเช็กแล้วว่าบ่มีเบอร์ติดต่อเอื้อยสวัยเนาะอ่าเลยว่าหลังอ่าสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยเราสิลงเมื่อบ้านน่ะนะไปศรีสะเกษหั้นนะแล้วสิติดต่อไปหาเราอีกเทื่อนึง พออีกที่นี่แบบ เราติดต่อแบบว่าอันแบบอยู่บ้านเฮาก็ห้องในบ้านแหละเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
โดย
อ่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เลยโทรมาว่าเอ้ามีมีเบอร์เราเด้อว่าได้ติดต่อหาเราได้แล้วว่าซั่นก็เลยว่ามื้อนั้นก็เลยแบบมาจวดจ้าดแล้วก็มาเซอร์ไพรส์น้องเพิ่นเลยหั้นนะพี่น้อง อ๋อ น้องมันก็บ่ได้ฮู้ซ้ำว่าสิ
อืม
สิมาส่งข่าวดีพัฒนา
โดย
เนาะ อ่าแล้วก็โทรบอกเอื้อยเอื้อยและแรกๆเพราะว่าสิเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็สิไป มาขอข้อมูลเพิ่มเติมเด้อว่าบอกบอกเราหั้นนะที่จริงก็สิมาเซอร์ไพรส์น้องเพิ่นแหละเนาะ
โดย
อ่าเคสมื้อนั้นก็ เซอร์ไพรส์สองเคสมื้อมื้อเดียวกันเลยเนาะ
แม่น
สัมภาษณ์ได้เลิกนำอันอ่า ไปมื้อนั้นบ่าวจอนก็อยาก อยากอันนั้นนะบ่าวจอนก็ว่าเอาก็สิมาบอกข่าวดีเจ้าจะค่อยมาบอกข่าวดีเด้อเจ้า เออก็เลยแตะๆบ่าวจอนว่าอย่าเพิ่ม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 บอกเพิ่นว่านะ
เออ
เออ มื้อนั้นความรู้สึก อ่าบ่บ่คิดว่าอ้ายสิมาบอกข่าวดีเนาะมื้อนั้นเนาะ
โดยบ่คิดเลย
อืม
แบบเห็นแบบบ่ได้ตั้งตัวหยังเลยหั้นนะ
อืม
ตอนแรกก็มีหวังว่าสิได้เห็นมื้ออ้ายที่มาสัมภาษณ์ ก็พอ มามื้อหน้าก็อ้ายมาบอกก็ดีใจแรง
ดีใจดีใจพี่น้องดีใจนำน้องเพิ่นเฮาก็ได้เนาะ อ่าเฮาก็เข้าใจความรู้สึกได้เนาะบ่าวน้อย
แม่น
แม่น
แต่ละคนก็คือแบบ อ่าบ่ได้เจอกับแม่หลายปีแบบเนี้ยนะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นมีความสัมพันธ์แล้วเด้เนาะเพิ่นมีความสัมพันธ์
แม่นมีมีแล้วมีแล้ว
ห้าปีแล้วโอ้จำความได้เลย
ห้าปีแหละ จำความได้ก็คือ อ่า เนาะใหญ่มาก็ต้องอยากเห็นหน้าแม่เนาะก็ก็ต้อง
แม่น
โดย
อยากตามมาเพิ่นเนาะ เพราะว่าความจำนี่มันมันจำอยู่ในสมองนี่เด้ซะ
แม่น
บางบางคนหั่น บ่มีปานใดเด้อเนาะ อายุเอ่อเด็กเด็กน้อยอีหลีอีหลอหั้นนะพี่น้องแบบว่า
แม่น
ปีสองปีแบบนี้ก็ยังยังบ่ปานใดพี่น้องมันก็แบบ
แม่น
ความจำมันก็อยากอ่าบ่อยากจำปานใดเนาะ
แม่นแม่น
บัดใหญ่มาก็คือแบบสมออยู่นะนอกจากที่ว่าคนบอกว่าอันพ่อพ่อแม่เป็นคนไทยเด้อหยังประมาณนี้จังจังสิท้าวหาหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้คือแบบน้องเพิ่นน่ะความจำแบบว่าจำได้เบิดเลยหั้นน่ะเนาะ
อืม
แบบใหญ่มากก็คืออยากอยากคิดอยากไปหาแม่ตลอดอะเนาะ
อืม
ปัจจุบันนี่น้องเป้ อยู่เฮือนหลังใดซะเนาะ เนาะ
โอ้เฮือนหลังนี่
โอ้หลังนั่นน่ะบ่จอนอันเอาไปให้เบิ่งเนาะบ่จอน
อืมเกิดหลังนั้นเนาะพี่น้องโอ้
อ่าอันนี้พี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะ
อ๋อ
อืมตั้งแต่เฮือนแม่แม่เจ้ามาอยู่ได้เฮือนหลังนั้นเนาะ
โดยตอนแรกนั่นเพิ่นมาอยู่นี่แล้วก็ม้างแล้วก็อยู่ในบ้านแล้วก็ม้างอยู่ในบ้านก็มาเฮ็ดอยู่นาคือเก่า
อ๋อ โดยโดยอ่ะอ่ะ
อ๋อ
อืมโอ้หลายปีแล้วใส่เฮือนหลังนี้เนาะ
เพราะว่าม้างออกมาจากดินในบ้านออกมาเฮ็ดอยู่นาเพราะมันบ่ไกลนา
อืม อ๋อเมื่อก่อนอยู่อยู่ในพุ่นบ่
โอ้อยู่ทางพู้นในบ้านทางฝั่งในบ้านพู้น
อ๋อ โดยพี่น้องบ้านบ้านด้านนี้ใหญ่อยู่บ่น้องเป๊ะ
ใหญ่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยหลังคาเรือนนี่แหละ
อื
ว้าว
ม
ถือว่าใหญ่อยู่เลยพี่น้องหมู่หมู่บ้านเนาะใหญ่พอสมควร
ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะ
อ่าฝั่งนั่นก็สิเป็นอ่าฝั่งไทยแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นน้ำคลองเนาะน้ำคลอง
แม่น
โดย
กั้นไว้พี่น้อง
ใกล้ๆนี่ได้นี่เนาะ
ใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
แม่น
ใช้ซิมไทยก็ได้ว่าอยู่นี่เนาะ
<laughs>
ได้ได้ใช้ได้สบายเนี่ย
ได้บ่
ป๊า
โอ้
ดโตคักแท้ซะเนาะ
โหมันใกล้กันกับฝั่งไทยเนาะพี่น้องมันตรงข้ามกับแม่น้ำของเลย
เราก็อยากใช้บ่
อืม สมมุติว่าใช้ซิมไทยมันก็สิประหยัดดีได้เน็ตเนาะ
อืม
โดย
เดือนเดือนหนึ่งร้อยกว่าบาทแบบนี้นะพี่น้อง
โดย
คุ้มกว่ากันหลายเนาะบ่น้อยเนาะ
แม่นบ่เราบ่จะมาอยู่พี่บ่
โอ้ยยัง โอ้ยยังใหญ่บ้านมาอยู่พี่เด้
<laughs> ย้ายบ้านฮุบเฮือนมาอยู่พี่
เฮ็ดเกี่ยวกับแฟนเพจข้อยนี่นะข้อยสิเอาคลิปลงคุมื้อคุมื้อเนาะ อ๋อคักๆพี่น้องหมู่บ้านเพิ่นเนาะแต่ว่าใช้ซิมเจ้าก็ใช้ซิมไทยบ่
อืม
โดยใช้ตะกี้น่ะใช้เดี๋ยวนี้บ่ได้ใช้แล้วมาใช้ซิมลาวคือเก่า
อืม แบบว่าสมมุติว่าข้ามไปก็ต้องพู้นแหล้วไปเติมเงินอยู่พู้นแหล้วเนาะ
โดย
อ๋อ มีมีมาขายอีกบ่
มีบ่
โอ้คักๆพี่น้อง
ง่ายๆแล้วซะเนาะ
ป๊าดโตคักดิซะนี่ บ่น้อยหาโอกาส
แม่นแม่น
มาหาซื้อที่แถวนี้ ซื้อที่ซื้อที่ไว้แล้วก็มาปลูกเรือนเลยเนาะ
แม่นย่อเฮือนมาพี่เลย
เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับโลกออนไลน์พี่น้อง
โอ้
อืม พุ่นน่ะ
มีแต่ผู้อยากขายบัดนี้
มีแต่ผู้จะขาย
<laughs>
ขายพอได้ปลูกเรือนก็โอเคอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าดินแถวนี้แพงบ่น้องรู้บ่ราคามัน
บ่ค่อยรู้นำเพิ่น
สมุนหน้าทางเหมือนจะว่าแพงๆมันจะเนาะ
โดย
หลักแสนขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออดินนี่นี่เขาเจ้าขายเมื่อกี้บ่แม่นสองแสนพู้นว่ะ
โอ้ ดูว่าแพงอยู่เนาะ บัดมื้อสงกรานต์สมมุติว่าแม่แม่น้องเป้มาก็สิมาเยี่ยมมายามน้องเป้อีกอีกเนาะเนาะบ่าวน้อยว่าจอนเนาะ
โดย
เออก็สิมาเบิ่งหน้าเอ้ยสวัยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เราเรามาเจ้าก็ต้องไปรับเราอยู่อยู่สวรรค์เนาะ
อยู่ดอนตาล
โอ้เราข้ามมาทางนี้บ่
โดยบางเทื่อก็ถ้ามันบ่ได้ข้ามมาพี้ก็สิเพิ่นสิได้อยู่เรือนอาว
อ๋อแบบ
อืม
เพราะว่าอาวน้องพ่อน่ะเพิ่นไปเอาเมียอยู่ดอนตาลเด้ก็เลยข้ามลงมา
อืม
อืมอืม
เรือนเพิ่นนี่สบายกว่า
อืม
แม่นข้ามมาทางนี้สิสบายได้บ่ลาวส่วนหลายทั้งคนทางบ้านก็สิมามักมาทางนี้เนาะข้ามมา
อืม
โดย
โอ้ก็ดีแหล้ว
แถวดอนตาลสนุมานเนาะเนี่ย
อ๋อมันมัน
โดย
ใกล้ๆแม่น
ใกล้ๆแถวนี้เนาะอ่า
โดย บางเทื่อคนแบบบ่อยากมาแบบมาทางมุกดาหารบางเทื่อเขาสิลัดลงมาดอนตาลนี่มา
แม่น
มาแต่ไทย
อืม โอ้มันใกล้ดีเนาะแถวนี้เนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องก็ก็ดีแหละเนาะอันเพื่อสิเอ่อข้ามสะพานมุกดาหารก็นั่งรถ อ๋อก็ค่อนข้างสิไกลได้หลายโลเลยนะพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ข้ามทางนี้มันผัดใกล้กว่าเนาะ
โดย
ก็ดีแหละเนาะอ่าพี่น้อง เดี๋ยวจะมื้อถ้าถามมาเนาะพี่น้องก็สิให้น้องเป้เพิ่นพาไปหมกหมกหมก
แม่นพาไปไปเลาะแถวท่าบ่
แม่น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 
แม่นบ่อนน่ะ
มีโอกาสก่อนเนาะ
แม่นมีโอกาสเนาะอีกอย่างหนึ่งก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องนี่ก็คือรอบสองเนาะที่ว่า
แม่น บรรยาบรรยากาศดีได้บ่เราแถวเอ่อแคมป์คลอง
โอ
เห็นฝั่ง้ไทยเลยเลี้ยวเห็นฝั่งไทยเลย
แบบว่า ฝั่งนั่นมันเป็นอำเภอสนุมานบ่
แม่น
โดยทางนี้สนุมานแล้ว
อืม
ก็ออก
ดอนตาล
อันนี้ดอนตาลเพิ่นพุ่นก็มุกดาหาร
อืม อ๋อ อ่าๆๆเนาะพี่น้อง ในช่วงบุญอันเดือนหินก็เจ้าก็ข้ามเนาะก็เจ้าข้ามมามามาเที่ยวงานนมัสการเนาะ
โดย
อ่าใกล้จะเด้นี่เนาะ เดือนสี่เดือนสี่อิหยังบุเดือนสี่เพ็งบ่หรือว่าจั่งใด บุญเดือนหินพี่น้องมาทุกปีได้เฮาก็ได้ เนาะ ก็คือจากบ้านน้องเป้ไปก็บ่ได้ไกลปานนั้นเนาะ
โดยบ่ได้ไกลตัวนี้หาหิน
แต่โล อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เนาะ มาอัปเดตน้องเพิ่นอ่าอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย อีกบ่ดนเอ่อน้องเพิ่นก็จะได้ข้ามไปฝั่งไทยแล้วว่าแม่ว่าสิมาเซอร์ไพรส์ว่าซั่นเนาะพี่น้อง อ่าสิเซอร์ไพรส์อ่าก่อนสงกรานต์หรือว่าหลังจากสงกรานต์ก็บ่ฮู้คือกันเนาะเราบ่ได้บอกเลยเนาะ
โดยเพิ่นบ่บอก
อ๋อ พี่น้องเอ้ย เซอร์ไพรส์เลยบัดนี้เนาะ กลับไปฝั่งไทยนะแม่ก็ผู้ดีแหละหาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เมืองไทยบาดนี้เนาะ เอ่อสิได้เงินหลายอยู่ดอกไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยก็ได้เนาะเงินเดือนก็ขั้นต่ำจักเท่าใดของมื้อนี่ฮะ
แม่น โอ้
บ่รู้
ก็บ่ฮู้เลยบัดนี้
บ่ขั้นต่ำก็หมื่นกว่าบาทขึ้นไป
เฮา เฮามาตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะมาอยู่บ้าน ปัจจุบันนี่ก็ สี่สี่ปีกว่าเข้าห้าปีแล้วบ่จักเนาะเงินเดือนก็น่าจะขึ้นหลายแล้วอันค่าแรงขั้นต่ำนี่จะว่า
แม่น
สามร้อย สี่ร้อยแล้วประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสามร้อยห้าสิบบ่หรือว่าจังใดเนาะ
โดย
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องบ่ได้ไปแต่เฮิงเลยลืมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าเอาสำหรับคลิปนี้เฮากับน้องเป้แล้วก็บ่าวน้อยบ่าวจอนเนาะเออสิขอโตวล่ำลาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะมีหยังสิฝากขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี บ่น้องเป้
โอ้ขอบใจหลายๆที่ติดตามแม่ให้เด้อขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน ขอบใจทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวขอบคุณหลายๆ
โดย
โดย
อ้าวสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอโตเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจังได๋ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ซุมเฮามาตลอดเนาะเอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ซุมเฮาตามหาญาติพี่น้องก็ทักมาทางแฟนเพจบ่าวลาวสตูดิโอได้เด้อหรือว่าทางบ่าวจอนบ่าวน้อยก็ได้เนาะ
โดยแม่น
เอาพบพ้อก็กินหน้าไปแล้วสบายดีเด
สบาย้ดี
อพี่น้องสบายดีสี
สบายด
สบายดีน้องเป้
บายดี
สบายดี
สบายดีเด้อน้องโดย
สบายดี